สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเด้อ สวัสดียามค่ำ ช่วงนี้ก็อากาศตะเว็น 5 โมงแลงครับพี่น้อง 5 โมงแลงนี่แดง ตะเว็นแดงๆ ส่องต้นมะขาม มาเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นบักขามซอยพ่อใหญ่สายได้นี่ พ่อใหญ่สายมื้อนี้มาสั่นบักขามว่าซั่น สั่นมื้อนี้ มื้อหน้าจั่งสิเก็บเด้อ ให้ลูกให้หลานสั่นให้พี่น้องเด้อ เด้อ นั่นครับ บักขาม บักขาม บักขามส้มครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายซุปีขึ้นได้อยู่ ปีนี้บ่กล้าขึ้นพี่น้อง ให้ลูกให้หลานมาขึ้นให้ สั่นให้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เก็บบักขามซอยได้นี่ บักขามส้ม พ่อใหญ่สายก็มีอยู่สองต้น ก็ได้เก็บได้กินซุปีครับ แกะขายซุปี ปีนี้ก็คือสิบ่ขายดอกพี่น้อง เก็บไว้พอได้แกะ พอได้ให้ผู้อยู่เฮือน ให้แม่บ้านแกะครับพี่น้อง แกะไว้ก็เอาไว้เป็นของกิน ของเก็บไว้กินโดนเลยพี่น้องเด้อ นี่ ให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลานมาขึ้นให้ พ่อใหญ่สายซุปีก็ขึ้นอยู่ ง่าขาม ขึ้นได้อยู่ง่าขาม ปีนี้ขึ้นง่าขามก็ขึ้นบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นหมากขามพี่น้อง ขึ้นหมากขามส้ม นั่น พุ่น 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 หล่นควบๆ ไปพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็สั่นไปแล้วล่ะ เอาไม้ซาวครับ เอาไม้ดึงเอา บ่กล้าขึ้นเด้ 26 ปีแล้วพี่น้อง 26 ปีแล้วเด้ แต่ว่ากลับกันหั่นล่ะพี่น้อง บ่กล้าขึ้นแล้ว ย้านเด้บัดนี้ บ่กล้าแล้ว แต่กี้ขึ้นอยู่ ปีกายปีก่อนที่ผ่านมาก็กล้าขึ้นอยู่ หมากขาม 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 ย้านฝนมาหำพี่น้อง อันนี้ก็เดือน 3 เบิดแล้วพี่น้อง ขึ้นเดือน 4 ออกใหม่แล้วเด้นี่ ก็เดือน 4 แล้วเด้ คันฝนมาหำมาตกใส่มันก็สิเป็นหมู่ มันก็สิเน่าเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้ช่วงก่อนฝนซั่นละ เฮาเก็บแกะแล้วก็ โอ้ คันขายก็เขาเจ้าก็ขาย 60 70 บาทพี่น้อง มะขามส้มปีนี้ก็ได้ คือปีก็ 50 60 ปีนี้ 70 ก็มี ผู้อื่นเขาขายนะครับ พี่น้อง หมากขาม บางคนก็ว่าบักขาม บางคนก็ว่าหมากขามเนาะพี่น้องเนาะ หมากขามส้ม หมากขามหวาน มะขาม ภาษากลางก็ว่ามะขามสำหรับพี่น้อง หมากก็ได้ บักก็ได้ แต่ว่าคันว่าบักนี่ก็ มันก็บ่อยู่โตพี่น้อง ภาษาเว้าเนาะ บางเทื่อมันก็ว่าบักขาม บักม่วง หมากม่วง หมากขาม สำหรับพี่น้อง ลักษณะนั้นนะ บักพร้าว หมากพร้าว มะพร้าว จังซี้นะครับพี่น้อง ภาษาอีสานนี่ ภาษาอีสานนี่มันบ่อยู่โตเด้อพี่น้องเด้อ คำเว้าก็แล้วแต่เหตุการณ์ บางเทื่อมันก็ว่าหมากว่าบักก็ได้ครับพี่น้อง ภาษานี่ก็ว่าขึ้นหมากขาม ขึ้นสั่น สั่นหมากขาม ต่อยหมากขามซี้นะพี่น้อง หมากขาม ขึ้นสั่น หรือสั่น สั่น เขย่า เขย่าอะไรพี่น้อง ภาษากลางว่าเขย่าต้นมะขามให้ลูกมันร่วงหล่นลงนี่นะครับพี่น้อง นี่ลักษณะนี้ครับ ภาษาถิ่นบ้านพ่อใหญ่สายก็ว่า ภาษาอีสานนี่ก็สั่นครับ สั่นหมากขามนะครับพี่น้อง สั่นเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นสั่นหมากขามช่วงนี้ล่ะ คันโดนกว่านี้ คันฝนตกห่ำแล้วก็มันก็เป็นหมู่ มันออกเห็ดออกเชื้อราเลยพี่น้องเด้ เพราะว่ามันก็บ่ดีแล้ว มันก็เปียกก็แฉะแล้ว อันนี้ไปแกะแล้วก็เอาแกะในแล้วก็ออกแล้วก็ตากแดดครับพี่น้อง ตากแดดพอมันก้ามๆ แล้วก็มาเก็บไว้ ใส่ถุงไว้ สิใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง นี่หมากขามเฮาสั่นเฮาแกะเรียบร้อยแล้วบ่เป็นหยัง คันเอาคาในไว้หั่น มอดเจาะเด้อพี่น้องเด้อ มอด มีมอด ตัวมอดเข้าไปเจาะกินในมัน โอ้ย เบิดเสียซ้ำ ถ้าว่าบ่แกะ คันแกะแล้วบ่เอาในออกก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ต้องเอาเข้าตู้เย็นไว้พี่น้อง คันบ่เข้าตู้เย็น บ่ใส่ตู้เย็น ตู้แช่ไว้ก็ คันบ่เก็บบ่ดีก็มอดก็ไปเจาะในกินในมันก็เสียหายครับ บ่ดี นั่นล่ะครับ พ่อใหญ่สายบ่มีหยังดอกมื้อนี้ บ่มีสาระหยัง ชีวิตบ้านๆ เด้อ ชีวิตอยู่บ้านเกษตรกร กระดูกสันหลังนี่แหละครับ คนไร่คนสวน อยู่กับฮั้วกับสวน พ่อใหญ่สายมื้อนี้มาขึ้นหมากขาม ขึ้นง่าขาม บ่แม่นง่ามขาเด้อพี่น้องเด้อ คันง่าขาม ง่ามขามันก็ขึ้นง่ายอยู่พี่น้อง แต่ว่าง่าขามนี่ ต้นขามนี่มันก็ขึ้นยากแล้ว มันสูงครับพี่น้อง นั่นล่ะครับ เล็กๆ น้อยๆ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าบักกระดิ่งบักโลงพ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ เอฟซี บักกระดิ่งบักกะโลง กดซับสไครบ์ให้พ่อใหญ่สายนะครับ หวัดดีครับ